นักวิทยาศาสตร์ ยืนยันอำนาจแฝง คุณประโยชน์จากการปลุกต่อมไพเนียลตื่น และมนุษย์ต้องรู้ค่ะ ถอดจากบทสัมภาษณ์บางส่วนของดร.โจ ดิสเพนซา นักวิทยาศาสตร์ นักประสาทวิทยา และนายแพทย์ และนักวิจัย พร้อมทีมงานค้นพบ ได้รับแรงบันดาลใจที่สามารถรักษาตัวเอง ต่อกระดูกสันหลังที่หักหลายชิ้นให้ตัวเองหายขาด โดยไม่ยอมรับการผ่าตัด หลังจากประสบอุบัติเหตุด้วยการสร้างภาพจินตนาการ และการทำสมาธิค่ะ และในงานวิจัยเชื่อมโยงถึงการค้นพบ พลังอำนาจแฝง ศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวมนุษย์ และคุณประโยชน์มากมาย เมื่อฝึกปลุกต่อมไพเนียลให้ตื่นขึ้น ลองนึกถึงต่อมไพเนียลในฐานะเครื่องรับวิทยุ เป็นต่อมเล็กๆ มีสีแดงติดม่วง เมื่อเราผ่าสมองออกมา ต่อมไพเนียลจะตั้งอยู่ระหว่างซีรีบรัมซ้ายและซีรีบรัมขวา เยื้องไปทางสมองด้านหลัง ใกล้กับก้านของสมอง และหน้าที่หลักของต่อมไพเนียลในความเป็นจริง3มิติปกติ คือการผลิตสารสื่อประสาทและฮอร์โมน2ชนิด ที่เรียกว่าสารสื่อประสาทเซโรโทนิน และฮอร์โมนเมลาโทนิน และนอกจากนั้นยังมีหน้าที่สำคัญมาก